สนับสนุนโดย True ห้าจี อัจฉริยภาพสู่โลกใหม่ที่ยั่งยืนของเรา
ได้ติดต่อหรือได้คุยกันทาง Twitter บ้างอะไรอย่างนี้บ้าง
ไบรท์วชิรวิทย์ส่งมอบเงินช่วยไฟป่าที่เชียงใหม่
เทพโพงามสู้โควิดขายขนมเปี๊ยะขั้นเทพออนไลน์
เบลล่าอวยพรวันเกิดเวียพร้อมของขวัญที่ต้องถูกใจ
ภรรยาพีททองเจือโพสต์ดราม่าปวดใจลูกมีปัญหาแต่ช่วยไม่ได้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับ Good Morning Inside เช้าข่าวบันเทิงพร้อมพวกเราสองคนพระแพรและนิวค่ะ
ใช่แล้วนะคะ ติดตามพวกเราได้ทั้ง สาม ช่องทางค่ะ True Insight เอช ดี True for You และ True ไอ ดี ด้วยค่ะ
ถูกต้องแล้วนะคะเช้าวันจันทร์มีข่าวมาเสริมแน่นๆเหมือนเดิมเลยข่าวแรกของเราวันนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่สู้ชีวิตมากๆสำหรับป๋าเทพโพงามนั่นเองนะคะตอนนี้เนี่ยก็เจอวิกฤตโควิดเข้าไปทำพิษกับธุรกิจของตัวเองนั่นก็คือขนมเปี๊ยะขั้นเทพนั่นเองตอนนี้ป๋าเทพก็เลยบอกว่าต้องพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเริ่มหันมาขายทางช่องทางออนไลน์ออนไลน์มากขึ้นค่ะก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ชีวิตต้องบอกว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมามากมายเลยนะคะอย่างอดีตดาวตลกป๋าเทพโพงามล่าสุดค่ะอย่างที่บอกไปเลยว่าได้รับผลกระทบจากโรคระบาดไวรัสโควิด
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
สิบเก้า เช่นเดียวกันซึ่งก็ทำให้ธุรกิจที่เจ้าตัวบอกว่าเป็นรายได้หลักของบ้านอย่างขนมเปี๊ยะขั้นเทพนั้นมียอดขายลดลงค่ะจนตอนนี้ช่องทางเดียวที่จะขายได้ก็คือทางออนไลน์นั่นเองก็เลยต้องให้ลูกๆนั้นไลฟ์ขายทุกวันนะคะแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยยังเผยอีกด้วยว่าตัวเองนั้นเป็นคนรุ่นเก่าก็เลยต้องพยายามอย่างมากที่จะเรียนรู้เทคโนโลยีการใช้โซเชียลแต่ก็ต้องปรับตัวค่ะเพราะว่ามันคือหนทางเดียวที่จะอยู่รอด
ล่าสุดครับกับการไลฟ์สดขายขนมเปี๊ยะครับเป็นไงบ้างครับ
มันก็เหตุการณ์มันก็อย่างนี้อยู่แล้วมันก็มันได้ก็ไม่เท่าไหร่หรอกอีกอย่างหนึ่งประชาชนจะมีเงินที่ไหนไปซื้อกับเราอย่างเงี้ยมันเออมันมันจะน้อยกว่าที่เราขายปกติเลยทีนี้มันก็มีอยู่ทางเดียวแหละตรงเนี้ยมันไม่รู้จะไปทางไหน
อย่างธุรกิจขนมเปี๊ยะตอนนี้คือเราปรับมาเป็นช่องทางออนไลน์เยอะเลยไหมครับประเทศ
ใช่ใช่ออกทางออนไลน์แล้วเพราะมันไม่มีทางไหนมันมีทางเดียวตอนนี้ทั้งแม่ของแม่ค้าทั้งนักแสดงอะไรทุกอย่างก็จะมาออก ทางออนไลน์กันเยอะเลยขายได้มั่งไม่ได้มั่งอะไรมันก็ต้องอย่างเงี้ย
ครับ ธุรกิจขนมเปี๊ยะของป๋าเองรายได้มันลดลงไปเยอะไหมป๋า
ก็ไปเยอะครับของป๋าเนี่ยทั้งพนักงานเนี่ยเจ็ดแปดคนเรายังมีสัตว์อีกนะป๋ามีหลายๆอย่างนะทั้งสัตว์ทั้งวัวทั้งควายทั้งห่านเยอะ
ครับ
บางทีมันก็โอ้ไม่รู้จะทำยังไงกันนะเขาก็มีเนี่ยไฟพอขายขนมเปี๊ยะเนี่ยชายส่วนเนี่ยก็ยังเออมาเลี้ยงลูกน้องมันที่หน่อยเหลือไปไปน่นบ้างอะไรเงี้ยมันแต่ว่าก็มันจะมองมองทางที่มันมันดีอ่ะมันยังไม่มีมันไม่มีช่องทางอะตอนนี้
แสดงว่า
เหมือนทำไงทุรนทุรายไปก่อนให้มันอยู่ได้ไปก่อน
พอเราเราไม่ได้เกิดมาในยุคของโซเชียลเองการปรับตัวมันค่อนข้างจะต้องยุ่งยากหน่อยอะป๋าเทพ
ใช่ใช่ยุ่งยากอย่างรุ่นป่าก็ลำบากว่าแหน่งจะกดจะไปยังไงทีอะไรอย่างนี้เอ๊ะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยงงต้องถามลูกหลานตลอดเรื่องของมนุษย์ที่ไปเกิดแก่เจ็บตายแล้วก็มีปัญหาจะต้องเจอกันทุกวันแล้วก็ต้องมันมันต้องมีตายกันทุกวันแหละเราเราก็อย่าไปอย่าไปใส่ใจมีกำลังใจอย่างเดียวเราก็อย่าไป ทำใจนะฮะไม่รู้ทำยังไงแล้วอะไปทางนั้นทุกคนก็อยากช่วยทั้งนั้นแหละฮะแต่นี้ทุกคนมันมันไม่มีแรงที่จะช่วยกันทั้งนั้นอ่ะมันนอกจากรัฐบาลอย่างเดียว
ขอบคุณมากเลยนะครับดูแลสุขภาพนะครับป๋าครับ
ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ
ตอนนี้ต้องบอกว่าพวกธุรกิจอาหารนะคะส่วนใหญ่ก็ต้องเริ่มมาขายทางออนไลน์กันมากขึ้นแล้ว
ค่ะ
Delivery Delivery ตอนนี้
อืม
ขายดีกันเป็นเทน้ำเทท่าเลย เพราะว่าอีกหนึ่งประเด็นก็คือพอคนเราอยู่บ้าน
ค่ะ
ไม่รู้จะทำอะไร เปิดตู้เย็นก็แล้ว เปิดแล้วเปิดอีก
อืม
เปิดแล้วเปิดอีก เริ่มเบื่อ สั่งออนไลน์ละกันง่ายดี
อืม ใช่นะคะ บางทีต้องมีการเขียนกระดาษติดในตู้เย็นเลยนะ บอกว่าเปิดประตูมาปุ๊บ
อืม
เธอไม่ได้หิว เธอแค่ว่าง กรุณาปิดตู้เย็นด้วย
เอ้ยมันควรจะเป็นอย่างนี้แล้วล่ะ
<laughs> ติด
เพราะว่าพอว่างปุ๊บก็เปิดจ้าตอนนี้ก็คือกินไฟมาก
<laughs> ไม่งั้นก็เปิดกันทั้งวัน ใช่ประมาณนั้น
คือเกิดจากตู้เย็นเนี่ยแหละ
อืม
เปิดปิดเปิดปิดตลอดเวลา
ทั้งวันนะคะ ต้องสั่งตู้น้ำแข็งมาแช่แทนแล้วนะคะ
ถูกค่ะ
อามากันที่คุณนกพงศกรบ้างที่เป็นพระเอกหมอลำคนดังนะคะ ล่าสุดเนี่ยก็ปรับตัวเหมือนกัน มีการทำคอนเสิร์ตออนไลน์เป็นหมอลำออนไลน์
อืม
งานนี้ก็มีคนบริจาคเงินนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือได้หลายร้อยครอบครัวเลยค่ะ ช่วงนี้ก็มักจะเห็นเหล่าคนบันเทิงใจบุญออกมาช่วยเหลือคนในสังคมที่เดือดร้อนกันมากมายเลยค่ะ อย่างล่าสุดเนี่ยพระเอกหมอลำคนดังนกพงศกรจากคณะหมอลำนามวิหก ที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็ได้ทำโปรเจกต์หมอลำออนไลน์การกุศลไลฟ์ผ่าน Facebook เพื่อขอรับบริจาคค่ะทำให้ได้เงินและพวงมาลัยมามากมาย ชอบคำว่าได้พวงมาลัยด้วยเขาคล้องกันยังไงอะนะคะ
อืม นั่นสิ ของออนไลน์
อ่ะซึ่ง ซึ่งหลังจากที่รวบรวมเงินทั้งหมดแล้วก็ได้นำเงินส่วนนี้ไปแปลงเป็นทานน้ำใจนำไปซื้อของอุปโภคบริโภคมีทั้งไข่ไก่ นม ขนมปัง ปลากระป๋องนะคะ มีน้ำมันแล้วก็มีปลาแช่แข็งอีก หนึ่งพันแปดร้อย ตัว จัดเป็นถุงน้ำใจส่งให้ชาวบ้านที่บ้านค้อคำอำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานีหลายร้อยครอบครัว พร้อมทั้งยืนยันนะคะว่ายังมีคลิปด้วยที่เจ้าตัวเนี่ยลงลงมือชงกาแฟเองเลย แล้วก็นำไปมอบให้กับทีมแพทย์และพยาบาลอีกด้วยค่ะ งานนี้ต้องบอกได้เลยนะคะว่านอกจากการร้องหมอลำแล้วลีลาการชงกาแฟเนี่ยนะคะ นับว่าใช้ได้เลยทีเดียวค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ใช้กาแฟของบูของนะครับทั้งหมด
ชงกาแฟไปไหนบอกพี่ๆเขาหน่อยชงกาแฟไปไหน
สี่ตัว
วันนี้เราจะชงกาแฟที่โรงพยาบาลศูนย์อุดร
ส่วนนักร้องหมอลำรุ่นใหม่นะคะที่มีชื่อเสียงโด่งดังอีกหนึ่งคนอย่างคุณบอยสิริชัยหัวหน้าคณะหมอลำใจเกินร้อยที่งานนี้เจ้าตัวก็ไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะเมื่อเห็นความเดือดร้อนของชาวบ้านจึงขอออกมาเป็นอีกหนึ่งคนที่ช่วยเหลือโดยการเป็นเจ้าภาพบริจาคโรงทานอาหารและเครื่องดื่มเพื่อสงเคราะห์แก่ผู้ที่ประสบความยากลำบากจากสถานการณ์โรคระบาดนี้โดยเจ้าตัวนะคะก็ได้ออกมาไลฟ์พูดถึงเรื่องนี้ว่าตัวเองเนี่ยก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันแต่ว่าอยากจะช่วยเหลือพี่น้องเท่าที่จะทำได้พร้อมถ่ายภาพบรรยากาศของโรงทานให้ดูด้วยนะคะว่าวันนี้นั้นมีอาหารอะไรมาแจกบ้างค่ะ
บ่บ่ค่อยได้ไลฟ์สดเพราะว่ายากอยู่นำวัดนะครับเฮ็ดเวียกเฮ็ดกับข้าวอยู่วัดเพิ่นเพิ่นบ่ได้ให้คนเข้ามาพร้อมกันนะครับทยอยเข้ามามาเอาแล้วก็กลับนะครับ วันนี้เป็นทอดไก่นะครับ ทอดไก่สามร้อยกล่องนะครับ แล้วก็ผัดผัดซีอิ๊วอีกสามร้อยกล่องนะครับ แล้วก็มีขนมด้วยนะครับ มีขนมมีน้ำขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกๆคนนะครับ ผู้ประสบความเดือดร้อน ผู้ได้รับผลกระทบหรือบ่ได้รับก็ดี เป็นกำลังใจ หมอลำใจเกินร้อยก็กะคันสิเว้าไปแล้วก็ยากคือกันแต่ว่าเฮาก็อยากซอยเหลือนะครับ เฮาก็อยากซอยเหลือในในในสิ่งที่เฮ็ดได้ก็คิดว่าผู้อื่นสิลำบากกว่าเจ้าของ แต่สิ่งจริง ๆ แล้วตัวเองก็ได้รับผลกระทบเต็มๆคือกันนะครับ กับโควิด สิบเก้า อ่าก็คิดว่าเฮาก็พอที่สิมีกำลังที่สิซอยเหลือพี่น้องแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายพี่น้องนะครับก็จังได้เชิญชวนพี่น้องได้ร่วมบุญร่วมกุศลกัน
อืมนะคะแล้วก็ยังไม่หมดนะยังมีอีกหลายคนเลยใช่ไหมคะสำหรับช่วงนี้ที่มาช่วยเหลือกัน
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าอีกหนึ่งคนที่ต้องเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงใจบุญก็คือคุณไบรท์วชิรวิทย์นั่นเองนะคะล่าสุดก็ได้มีการระดมทุนจัดซื้ออุปกรณ์ดับไฟป่าที่เชียงใหม่รวมไปถึงเดี๋ยวเราไปถามความคิดเห็นของเขาด้วยเพราะว่าตอนนี้ยอดผู้ติดตามใน
ค่ะ
ไอ จี
อืม
พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะเกือบจะสามล้านคนแล้วล่ะค่ะ ในชั่วโมงนี้นี่ต้องบอกว่านักแสดงที่กระแสมาแรงมากๆของวงการบันเทิงเนี่ยต้องยกให้คนนี้เลยนะคะคุณไบรท์วชิรวิทย์นั่นเองนักแสดงหนุ่มหล่อที่ความแรงนั้นดูว่าจะฉุดไม่อยู่ซะแล้วกระแสดีต่อเนื่องเลยล่าสุดค่ะยอดคนติดตามใน Instagram เนี่ยก็เข้าใกล้สามล้านคนแล้วเดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกหนุ่มไบรท์กันดีกว่า
ครับก็
ก็ดีใจมากๆครับ ต้องปรับตัวครับ ต้องปรับตัวเยอะครับ พอมันมีคนติดตามมากขึ้น มีชื่อเสียงมากขึ้น เราก็ต้องเอ่อทำอะไรก็ต้องคิดเยอะขึ้นครับ เดี๋ยวว่าแต่หนึ่งล้านไลค์เลย คือแบบแค่คนฟอลหนึ่งล้านผมก็ตกใจมากๆเลย ขอบคุณที่ติดตามครับ ขอบคุณที่กดไลค์กันเยอะ ขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์กันยังไง เราก็จะพยายามถ่ายรูปสวยๆ หาคอนเทนต์ดีๆมาลงเรื่อยๆนะครับ หลังจากนี้มีโอกาสได้ออกอีเวนต์แล้วยังมีแฟนๆมาหาเยอะอยู่ก็ไม่เสียดายครับ ตอนนี้เราก็ยังได้ติดต่อกันได้คุยกันทาง Twitter บ้างทาง ไอ จี บ้างก็โอเคอยู่ครับ
ส่วนเรื่องของการระดมทุนเพื่อจัดซื้ออุปกรณ์ดับไฟป่านั้นเจ้าตัวก็ได้ยอดมา สี่แสนเจ็ดหมื่น นะคะ และเรื่องโปรเจกต์เสื้ออีกหนึ่งช่องทางในการระดมทุนนั้น หนุ่มไบรท์เองก็ยืนยันนะคะว่ากำไรที่ได้จะนำไปบริจาคแน่นอน แต่คงไม่ใช่มอบให้โรงพยาบาลแล้ว เนื่องจากทางโรงพยาบาลแจ้งว่าเงินที่ได้รับเพียงพอแล้วค่ะ
ได้มาเอ่อได้เงินมาประมาณสี่ สี่แสนกว่าๆสี่แสนเจ็ดอะไรครับสี่แสนแปดครับ ก็เราก็มีแบ่งไปซื้อเครื่องเป่าลมครับ พวกเอ่อลูกบอลดับไฟ พวกอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการดับไฟชุดแว่นตาอะไรครับ ก็มีแบ่งส่วนหนึ่งไปซื้ออุปกรณ์ดับไฟ แล้วก็อีกแบ่งอีกส่วนหนึ่งไปเอ่อให้กับโรงพยาบาลครับ โรงพยาบาลที่ดูแลสัตว์ป่าที่ถูกไฟคลอกที่ที่ได้รับบาดเจ็บจากไฟป่าครับ ก็ได้แบ่งไปทางนั้นด้วยครับ
แล้วตัวโปรเจกต์เสื้อที่เราทำอะค่ะตัวนั้นจะเอาเงินไปไปช่วยในส่วนไหน
ครับ ตอนแรกเนี่ยคุยคุยกันไว้ว่าจะจะไปสมทบตรงส่วนของโรงพยาบาลนี่แหละครับ แต่ว่าพอดีติดต่อไปอีกครั้งเขาบอกว่าโรงพยาบาลได้รับเงินเพียงพอแล้ว ก็อาจจะนำไปบริจาคเป็นส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องโควิดไปเลยหรือว่าอาจจะไฟป่าแต่เดี๋ยวแจ้งอีกครั้งนะครับ แต่ว่าแต่ว่าเงินกำไรตรงนี้เอาไปบริจาคอยู่แล้วครับ
ต้องบอกว่าคนนี้ในตอนนี้ดังมากกระแสคือฉุดไม่อยู่แล้ว
อื ม ใช่นะคะ
รู้สึกว่ายอดไลฟ์ของเขาเวลาคนเข้าไปดูอะ
ค่ะ
ติดอันดับเลยนะว่ามีคนดูสูงที่สุดไม่แน่ใจว่าจะเป็นอันดับอันดับที่สามหรืออันดับที่สองก็คือคนดูสองแสนสามแสนคนคุณ
นี่ ใช่ ก็เรียกว่าประสบความสำเร็จมากๆนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้กว่าเขาจะมาถึงจุดเนี้ย
อืม ค่ะ
หลายๆคนเนี่ยไปสืบมาว่าเขาเนี่ยมีที่มาอะไรยังไง ก็เลยไปทราบมาว่าเป็นคนที่พยายามมากจริงๆ
ค่ะ
บทเล็กบทน้อยอะไรก็เคยรับมาก่อนแล้วด้วย อืม
อืมเนี่ยแหละค่ะเป็นข้อพิสูจน์เนาะว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นแหละสักวัน
ค่ะ ถูกต้อง
เราสองคนก็สักวันหนึ่งเนาะเออ
ค่ะ จะมีคนดูไลฟ์ประมาณสาม
สามคนสามคนพอสามสิบก็ยังไม่ถึง
เอาทำ ต้องถามว่าสามล้านหรองี้
สามล้านเหรอ
สามคน เออ นะคะ เอามากันที่คุณหนุ่มกะลาบ้างนะคะ อีกหนึ่งนักร้องใจบุญที่ล่าสุดก็อยากจะช่วยเหลือชาวบ้านที่ตกงานอะไรแบบนี้
ค่ะ
งานนี้เลยเริ่มช่วยเหลือที่เป็นแบบชุมชนบ้านเกิดตัวเองค่ะ ขอลุยอีกหนึ่งแรงสำหรับนักร้องชื่อดังหนุ่มกะลานะคะ ที่เจ้าตัวได้ควักเงินซื้อข้าวสารจำนวน สามพัน กิโลกรัม เพื่อจะนำไปแจกจ่ายให้กับชุมชนคลองเตย และชุมชนบ้านเกิดตนเองที่พระประแดงจำนวน หกร้อย ครอบครัว ที่ได้รับความเดือดร้อนตกงานไม่มีรายได้ในช่วงโควิด สิบเก้า เจ้าตัวเผยว่าอะไรที่พอจะช่วยได้หรือพอจะแบ่งเบาได้ก็อยากจะทำ โดยที่ก่อนหน้านี้ตนเองก็เคยไปมอบอาหารและแอลกอฮอล์ให้กับบุคลากรทางการแพทย์มาบ้างแล้ว และจะหาโอกาสไปช่วยในส่วนอื่นต่อไปด้วยค่ะ
ผมคิดว่าพี่น้องประชาชนหลายๆคนน่ะน่าจะค่อนข้างลำบากครับยิ่งพี่ๆที่หาเช้ากินค่ำอะไรเงี้ยเป็นคนที่ยังรับเงินเดือนเดือนชนเดือนอยู่เนี่ยผมว่าค่อนข้างจะลำบากมากคือคือคือต้องบอกตรงๆว่าผมก็มีเพื่อนฝูงพี่น้องหลายคนที่ ยังเป็นคนหาเช้ากินค่ำเลยคิดว่าข้าวสารน่าจะเป็นสิ่งเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคที่น่าจะจำเป็นที่สุดในชีวิตอย่างหนึ่งเคยช่วยไปไปประมาณหนึ่งแล้วครับทั้งส่งแอลกอฮอล์ไปให้เกือบร้อยลิตรนะครับแล้วก็ทำอาหารไปเลี้ยงบุคลากรทางการแพทย์ชุมชนคลองเตยเนี่ยมันเริ่มจากมาว่าผมมีพี่ๆบางคนเป็นหัวหน้าชุมชนเป็นคณะกรรมการชุมชนอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็ดูแลเรื่องชุมชนคลองเตยอยู่ แล้วก็จริงๆผมก็รู้จัก คนในชุมชนคลองเตยหลายคนนะครับ แล้วก็มีพี่ๆน้องๆอยู่ก็เลยรู้สึกว่าในชุมชนคลองเตยส่วนใหญ่พี่ๆส่วนใหญ่น่าจะลำบากแล้วก็น่าจะเป็นบุคคลที่ได้รับผลกระทบจากโควิดครั้งเนี้ยค่อนข้างเยอะส่วนที่บ้านเกิดเนี่ยบอกเลยว่าต้องไปก็เพราะว่ายังมีพี่น้องผมอยู่ยังมีญาติๆผมอยู่ในซอยนั้นเยอะแล้วยังมีคนที่ผมรู้จักตั้งแต่เด็กอ่ะเยอะผมเลยรู้สึกว่าพอผมมีโอกาสเนี่ยผมก็อยากจะไปแบบไปช่วยเหลือชุมชนที่ผมเกิดทั้งสองชุมชนก็มีคนที่เขารู้ว่าผมไปนะครับบางส่วนนะครับก็ออกมาต้อนรับกันก็ออกมาขอบคุณออกมาขอถ่ายรูปด้วยออกมาพูดคุยขอบคุณมากครับ
งานนี้ของที่ได้ก็ชื่นใจแต่กำลังใจก็สำคัญมากเลย
ถูกต้องแล้วค่ะ
ค่ะ
และเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาไปดูของขวัญและการ Happy Birthday ในยุค สี่จุดศูนย์ กันของคู่เวียร์แล้วก็เบลล่าค่ะ รวมไปถึงภรรยาของคุณพีททองเจือด้วยนะคะ ที่อยู่ๆก็ออกมาโพสต์ดราม่าว่าปวดใจ ลูกมีปัญหาแต่ว่าช่วยไม่ได้งานนี้เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวรอติดตามค่ะ ไปดูการอวยพรวันเกิดของคู่นี้กันดีกว่า
อืมนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยจะมีการจะต้องเว้นระยะห่างทางสังคม แต่ว่าระยะห่างทางใจคุณเขาไม่ห่างกันเลยนะจ๊ะ
ค่ะ โอ้
เอ
ย สวีทอะไรขนาดนั้นน่ะ
อ ใช่คู่นี้นะคะเวียและเบลล่านั่นเองที่ล่าสุดสาวเบลล่าเองก็ยกเค้กรวมไปถึงของขวัญไปเสิร์ฟถึงหน้าบ้านเลยค่ะ หวานเสมอต้นเสมอปลายอีกหนึ่งคู่ก็ต้องยกให้คู่ของนางเอกสาวเบลล่ารานีกับหวานใจพระเอกหนุ่มเวียร์ศุกลวัฒน์โดยเฉพาะในโซเชียลค่ะ มักจะเห็นคู่นี้คอมเมนต์กันไปมาออกสื่อให้แฟนๆได้จิกหมอนตามกันไปด้วยตลอดเลยค่ะ ล่าสุดในวันเกิดครบรอบ สามสิบห้า ปีของหนุ่มเวีย แม้ว่าปีนี้จะติดอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับคู่นี้ เพราะว่าได้เห็นเบลล่าออกมาโพสต์คลิปโมเมนต์น่ารักน่ารักที่นั่งถือเค้กวันเกิดแล้วก็ร้องเพลง Happy Birthday และพูดว่าเอามาไว้หน้าบ้านแล้วนะ มาเอาเองแล้วก็วิ่งนำแบบทำท่าน่ารักเอาฉันให้เข้าไปนิดหนึ่งหน้ากล้องนะคะ
อืม
แล้วก็ซึ่งเบลล่าเองที่ใส่หน้ากากอนามัยอยู่ด้วย พร้อมกับแคปชั่นที่ติดแท็กถึงเวียสั้นๆไว้ว่า เอช บี ดี to you นะคะ แล้วก็แท็กไปที่คุณเวียนั่นเอง แล้วก็แฮชแท็กว่า birthday สี่จุดศูนย์ ค่ะ และทางด้านคุณเวียเองก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยบอกว่าขอบคุณครับ ชอบของขวัญมากๆครับ รวมถึงแฟนๆที่มาร่วมอวยพรวันเกิดให้เวีย แล้วก็ยังกรี๊ดความน่ารักของสาวเบลล่าด้วยค่ะ แต่น่ารักจริงๆแหละคู่เนี้ย
อืม
อืม
เราต้องรอดูกันนะว่าเดี๋ยวฝ่ายชายจะให้อะไรกลับ คู่นี้เห็นแต่ละทีเขาก็มาแบบถูกใจของขวัญมากเลยถูกใจของขวัญมากเลย
ใช่
คือต้องรู้ใจกันจริงๆนะถึงซื้ออะไรที่แต่ละคนชอบได้
อ่า ถามคำเดียวไปเอาของขวัญแล้วหรือยัง <laughs> หรือว่าแกะแบบโซเชียล
เออ ออกจากบ้านไปเอาหรือยัง
สี่จุดศูนย์ แกะผ่านกล้องไง
อ่ะเป็นได้เหมือนกันก็คือให้ฝ่ายผู้หญิงแกะให้ก่อนอย่างนี้เออ
อ่า เอออะไรอย่างนั้น
อ่ะไปดูคู่นี้เอาคนนี้ดีกว่านะคะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นสำหรับภรรยาของคุณพีททองเจือนั่นเอง
อืม ค่ะ
จู่ๆก็มีการโพสต์ภาพลูกสาวตอนเด็กๆออกมา แล้วก็บอกว่าปวดใจที่พอลูกมีปัญหาแล้วเนี่ยกลับช่วยลูกไม่ได้เลย
อืม
งานนี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นจริงๆนะคะสำหรับคุณเจงวิไลลักษณ์ค่ะภรรยาของคุณพีททองเจือ ที่อย่างที่บอกไปเลยว่าเธอเนี่ยได้ออกมาโพสต์ภาพตอนเด็กของลูกสาวนะคะ พร้อมกับข้อความที่เขียนไว้ว่าสิ่งที่แย่ที่สุดในชีวิตความเป็นแม่คือเมื่อลูกมีปัญหาแต่ช่วยลูกไม่ได้ ได้แต่เจ็บปวดใจและโมโหตัวเองว่าไม่น่าปล่อยให้ทุกอย่างมันล่วงเลย จนเกิดปัญหากับลูกอย่างมาก ต้องทนเห็นลูกเครียดและร้องไห้แทบทุกวันโดยที่ทำอะไรไม่ได้เลย สุดท้ายปัญหาก็ตกอยู่ที่ครอบครัวเราเองสินะ เครียดจนจิตตกไปหมดแล้ว งานนี้นะคะก็ได้มีคอมเมนต์จากคุณปิ่นเกตมณีที่ก็เข้ามาถามด้วยความเป็นห่วงแหละค่ะว่าพร้อมส่งกำลังใจให้ด้วยนะคะ ว่าใครทำอะไรคะ ความรักชนะทุกสิ่งค่ะ เจงเอาความดีความรักสู้ค่ะ พี่ปิ่นอยู่ตรงนี้ และในขณะเดียวกันนะคะ ก็ยังมีแฟนๆเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจคุณแม่เจงแล้วก็ครอบครัวกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็ต้องรอติดตามกัน
อืม
แต่ก็อย่างที่คุณปิ่นบอกเชื่อว่าความรักชนะทุกสิ่ง ความรักแล้วก็ความเอาใจใส่ความเข้าใจของครอบครัวก็จะทำให้ผ่านปัญหาเหล่านี้ไปได้
ค่ะ ใช่นึกว่าจริงๆแล้วบางทีเราเจอปัญหานอกบ้านเนี่ยมันอาจจะทุกข์ใจอยู่พักนึงแหละ แต่สุดท้ายแล้วถ้าครอบครัวเราอยู่ข้างๆนะ
อืม
ทุกอย่างจบเลย
ถูกต้องค่ะ
นะคะ มากันที่เอมิเลียคลาร์กกันบ้างที่เป็นนางเอกคนดังแห่งซีรีส์ Game of Thrones นั่นเองนะคะ คนนี้เนี่ยเขาออกมาเล่า
อืม
ว่าเขาได้ของขวัญชิ้นหนึ่งจากพี่ชายของเขา
ค่ะ
และเป็นของขวัญที่เขารู้สึกว่าซาบซึ้งมาก แต่เล่าไปก็เขินเหมือนกัน
อืม
สงสัยไปว่ามันคืออะไรไปติดตามค่ะ
นั่นสิทำไมต้องเขิน
เอมิเลียคลาร์กนะคะนางเอกชาวอังกฤษคนดังแห่งซีรีส์ Games of Thrones ค่ะ เล่าถึงของขวัญคริสต์มาสสุดประทับใจจากพี่ชายแท้ๆของเธอ ซึ่งทำงานเป็นตากล้องในกองถ่ายซีรีส์ฮิตเรื่องนี้นะคะว่า เธอขอพูดเรื่องนี้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น เพราะว่าอันที่จริงแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นการละเมิดกฎของกองถ่ายด้วย โดยเรื่องมีอยู่ว่าพี่ชายของเธอได้แอบหยิบเอาธงตระกูลทาร์แกเรียนนะคะ จากกองถ่ายมามอบให้เธอเป็นของขวัญคริสต์มาสที่ผ่านมาด้วย ซึ่งทันทีที่เธอเปิดกล่องของขวัญออกมา เธอถึงขั้นน้ำตารื้นเลยนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมา แปด ซีซั่นนั้น เธอผูกพันกับผลงานเรื่องนี้ไม่น้อย แล้วก็ได้คอยอนุญาตทางกองนะคะ ขออนุญาตนะคะ เพื่อจะคอยเก็บของเป็นที่ระลึกเอาเอาไว้ เกี่ยวกับ Game of Thrones ที่เกี่ยวข้องกับเธอ ซึ่งที่ได้มาเนี่ยก็มีแต่วิกผมแล้วก็เสื้อโค้ทเท่านั้น แต่พอมาได้ของสำคัญเป็นธงประจำตระกูลที่เธอเล่น เธอก็เลยตื้นตันใจมากๆค่ะ
พร้อมกันนี้นะคะเอมิเลียก็ยังบอกติดตลกอีกด้วยว่าอันที่จริงเนี่ยก็ลำบากใจไม่น้อยเลย กับการที่มีพี่ชายเป็นตากล้องในกองถ่ายผลงานที่เธอเล่น โดยเฉพาะกับตอนที่เธอเนี่ยจะต้องถอดเสื้อผ้าเปลือยกายเข้าฉากค่ะ
อืม เป็นการจิกของมาให้นั่นเอง
อ๋อ แต่ว่าจิกของที่ผูกพันไงถ่ายมานาน
นะคะ เออ เออ นะคะ น่าจะชื่นใจแต่เล่าบ่อยๆไม่ได้เดี๋ยวโดนยึดคืน
ถูกค่ะ
<chuckles>
ต้องจุจุไว้นะคะ
ค่ะ
อามากันที่คู่ของเกวนสเตฟานีแล้วก็เบลคเชลตันกันบ้างดีกว่า ตอนนี้เห็นหลายคนนอกจากจะเป็นแดนเซอร์แล้วเป็นเชฟแล้วเป็นช่างตัดผมมาอีกหนึ่งอาชีพแล้วค่ะ
อืม ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยกักตัวนานผมเริ่มยาว
ค่ะ
ทำให้สาวๆหลายคนนะคะ ต้องผันตัวมาเป็นช่างตัดผมตัดผมให้แฟน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเกวนสเตฟานีนั่นเอง
ค่ะ
ตอนนี้ตัดผมให้เบลคเชลตันค่ะ
ค่ะ
และการตัดผมครั้งนี้นั้นถูกถ่ายทอดด้วยนะคะ ตอนนี้ผู้คนทั่วโลกผมเริ่มยาวกันหมดแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าร้านตัดผมเนี่ยปิดให้บริการตามมาตรการการเว้นระยะห่างทางสังคมเพื่อเลี่ยงการแพร่เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ ศิลปินคันทรีหนุ่มเบลคเชลตันเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคนที่กำลังประสบปัญหานี้เลยนะคะ นั่นก็เลยทำให้เกวนสเตฟานีนั้นต้องทำหน้าที่เป็นช่างตัดผมจำเป็นให้กับคนรักหนุ่มของเธอ ซึ่งลีลาการตัดผมให้กับเบลคเชลตันของเกวนค่ะ ก็ได้มีการออกอากาศให้ได้รับชมการผ่านทางรายการ The Tonight Show with Jimmy Fallon ด้วย
เกวนสเตฟานีบอกว่าเธอมีอุปกรณ์การตัดผมทุกอย่างค่ะ แต่ที่เธอไม่มีเนี่ยนะคะ นั่นก็คือทักษะการเป็นช่างตัดผมนั่นเองค่ะ
อืม
โอ้น่ารักมากเลยอุปกรณ์ครบนะคะ แต่ว่าฝีมือไว้ก่อนนะคะ แต่ในเมื่อผมของ
ค่ะ
Blake Shelton เริ่มยาว แต่ว่าร้านตัดผมทั่วประเทศก็ปิดให้บริการกันหมด เธอก็ไม่มีทางเลือกอื่นใด นอกจากการที่จะทำหน้าที่ตัดผมให้กับคนรักหนุ่มของเธอที่บ้านของ Blake Shelton ในเมืองโอคลาโฮมานะคะ โดยในการตัดผมครั้งนี้นะคะ Blake Shelton ก็ได้ขอให้เกวนสเตฟานีตัดผมเป็นตัวอักษร J และ F ในบริเวณด้านข้างออของศีรษะทั้งสองด้านด้วย เพื่อเป็นการให้เกียรติกับทางจิมมี่ฟอลลอนนั่นเองค่ะอืม
ตอนนี้ก็เกิดช่างตัดผมขึ้นมาทั่วโลกนะคะเพื่อนของดิฉันเอง
ค่ะ ใช่ ค่ะ
เหมือนจะเป็นการทดลองมากกว่าว่าเอ๊ะเราไว้ผมทรงนี้แล้วเราเราจะรอดหรือเปล่านะอะไรอย่างนี้
อืม ก็เลยใช้ช่วงนี้เลย
เพราะว่าตอนนี้ใช่ตอนนี้มันจะต้องกักตัวไปอีกนานไงคิดว่าอีกสักพักผมเริ่มยาวตอนนี้เพื่อนดิฉันเป็นพักแซรอย
ค่ะ
เป็นผมหน้าม้าเต๋อๆอย่างนี้เออ
<laughs> เป็นหน้าม้าเต๋อ อันนี้เป็นผู้หญิงผู้ชายคะ
เป็นผู้ชายค่ะ
ผู้ชายยังดี ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยเศร้าเลยนะคะ กว่าจะไว้ยาวถึงคางอีกนานเลยทีเดียว
ถูกค่ะ
นะคะ แต่ปิดท้ายช่วงนี้กับอีกหนึ่งข่าวที่เป็นข่าวที่น่าเศร้ามากๆนะคะ ล่าสุดทั่วโลกออกมาแสดงความอาลัยนักวาดการ์ตูนระดับตำนานนะคะ อย่างจีนดิชนั่นเองค่ะจีนดิชนะคะ animator และนักวาดการ์ตูนอาวุโส ซึ่งมีส่วนสำคัญในการสร้างการ์ตูนขวัญใจหนูๆตลอดกาลอย่าง Tom and Jerry และ Popeye the Sailor นะคะ ได้เสียชีวิตลงแล้วในวัย เก้าสิบห้า ปี โดยทางสำนักข่าว เอ พี ได้รายงานข่าวว่าจีนดิชเองได้เสียชีวิตในคืนวันพฤหัสบดีที่ สิบหก เมษายน ที่กรุงปรากของสาธารณรัฐเช็กค่ะ
จีนดิชนะคะถือว่าเป็นนักวาดการ์ตูนอาวุโสที่ได้รับการยอมรับว่าเป็น
โดย ค่ะ
animator รุ่นบุกเบิกของวงการการ์ตูนคลาสสิกในสหรัฐอเมริกา โดยเขาเนี่ยก็เป็นผู้สร้างการ์ตูนซีรีส์เรื่อง Tom Terrific ค่ะ ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในช่วงปลายทศวรรษที่ ห้าสิบ โดยจีนดิชนะคะก็เคยได้รับรางวัลออสการ์สาขาภาพยนตร์แอนิเมชันขนาดสั้นยอดเยี่ยมจากเรื่อง Monroe หลังจากนั้นก็ได้เข้าชิงรางวัลออสการ์สาขาเดียวกันนี้อีกถึง สอง ครั้งค่ะ จากเรื่อง Here's Nandik และก็ How to Avoid Friendship ด้วย
จินดิชเองมีส่วนในการสร้างการ์ตูนเรื่อง Tom and Jerry ด้วยค่ะ ซึ่งเขาเคยรับตำแหน่งกำกับการ์ตูนเรื่องนี้เป็นจำนวนทั้งสิ้น สิบสาม ตอนด้วยกัน นอกจากนี้ก็ยังกำกับอีกหลายตอนของการ์ตูนเรื่อง The Popeye the Sailor นะคะ ซึ่งได้รับความนิยมจากเด็กๆมาอย่างยาวนานหลายยุคหลายสมัยด้วยค่ะอืมและก่อนจากกันไป
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วย
ใช่นะคะ จริงๆแล้วเรื่อง Tom and Jerry เนี่ยดูมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะ
ใช่ โตมากับเจ้าหนูแล้วก็เจ้าแมวสองตัวนี้เนาะ
ใช่แล้ว
อ่าวันนี้ข่าวของเราหมดลงแล้วค่ะ ก่อนจากกันไปขอฝากไว้ด้วยกับ Facebook Fan Page นะคะ True Insight เอช
ค่ะ
ดี รวมไปถึง YouTube กับ True Visions Official ค่ะ
พูดคุยได้ที่อีเมลนะคะ true insight h d at true corp dot co dot th ค่ะ และ True ไอ ดี แอปเดียวครบสุดทุกความสนุกกับสิทธิพิเศษค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนลาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ